ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและแถลงเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ผู้เข้ารับการประเมิน นายณัฐวัฒน์ ชัยอ่อน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นายณัฐวัฒน์ ชัยอ่อน เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนา จังหวัดสระแก้ว บิดา นายทวี ชัยอ่อน มารดา นางสมควร ชัยอ่อน ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนอนุบาลวังสมบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านหนองยาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สายการงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนวัฒนานคร ระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย กรุงเทพมหานคร ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม ประวัติศาสตร์ สุขศึกษา การงานอาชีพ ศิลปะ ลูกเสือ ชุมนุม รวม ยี่สิบสาม ชั่วโมง หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คอยดูแลอบรมบ่มเพาะให้ผู้เรียน มีความรู้ ทักษะในการใช้ชีวิตขั้นพื้นฐาน สอง เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน จัดทำประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข่าวสารต่างๆ จากภายในสู่ภายนอกโรงเรียน สาม ครูเวรประจำวันศุกร์ สี่ หัวหน้าเวรรักษาการกลางคืน ห้า หัวหน้ากิจกรรมอ่านได้วิเคราะห์เป็น ภายใต้โครงการรักภาษาไทย หก คณะกรรมการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน และหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง การสื่อสารเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และมีความยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครอง ในงานบุญต่างๆในชุมชน อีกทั้งยังได้ส่งเสริมผู้เรียนและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนตามความเหมาะสม ตามศาสนาที่ตนเองนับถือ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุม อบรม ค้นคว้าหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมาย มุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและมีจิตสาธารณะ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดเตรียมแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อและจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นในสังคม จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพ ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่น การอบรม การอบรมออนไลน์ พัฒนาความรู้ในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่ม ร่วมมือ Active Learning การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นกระบวนการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้แก่ผู้เรียน เกิดทักษะและเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม พร้อมทั้งจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งยังจัดเตรียมเอกสารเพื่อรับการประเมินตามสถานศึกษากำหนด แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางแก้ไขร่วมกับผู้บริหาร เพื่อนครู และผู้ปกครอง การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม เป็นการร่วมมือร่วมใจของบุคคลที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมดังนี้ หนึ่ง มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน สอง มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน สาม มีผลของการทำงาน มีการพัฒนาทีมงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมและปฏิบัติงานตามภารกิจของผู้บริหาร เห็นว่าสมควรที่จะได้รับมอบหมายตามความเหมาะสมและความสามารถของข้าพเจ้า เช่น งานประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย การใช้เทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการทำงาน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ดี ไอ ที วี ดี แอล ที วี คอมพิวเตอร์ iPad จึงช่วยในการจัดการเรียนการสอนไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน และสามารถทำประชาสัมพันธ์ข่าวสารภายในโรงเรียนสู่ภายนอกโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน อย่างมีประสิทธิภาพ ที่เกิดจากความมุ่งมั่นความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาผลการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนให้ดียิ่งขึ้น ทำให้เกิดผลดีแก่ทางราชการและนักเรียน ผู้ที่เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ